วันนี้อยู่กับช่องแอมป์ สตอรี่นะครับ วันนี้จะมาทำการเล่นเกม Roblox วันนี้ก็ได้อยู่ในหมวดของ Gunfight Arena Gunfight Arena เดี๋ยวเราจะมาสอนยิงปืนนะครับ กด No นี่ครับ วันนี้เราก็จะแบบมาเล่นเกม Gunfight Arena ก็คือยิงปืน ดวลปืน ออกอาวุธ นี่ก็คือออกอาวุธ ออกอาวุธครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านแรกก็ผ่านไปแล้ว ผมขอโหวตอันนี้ครับ เพราะว่าแบบน่าจะได้ เข้าสู่แบบที่สองครับของสมรภูมินี้ สมรภูมินี้ก็คือต้องป้องกันฐาน ไม่ คือถ้าสมมติว่าถ้าข้าศึกมันบุกมาเนี่ย อะไรกัน เดี๋ยว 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 นี่ เอานี้ไปกิน เอา sniper เนี่ยนะครับ ยากก็ยาก อันนี้หนึ่ง headshot ครับ headshot ไหนแล้ว ฝ่ายเรายิงสนับสนุนเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลยเพื่อน ยิงให้ ดีมาก ปิดชีพ ปิดชีพ ระวัง ระวัง ต่อไปนะครับ เราก็จะเลือกเป็น เจอ เอาโดนยิงอีกแล้ว ไม่ทัน ตอนเนี้ยครับ ก็คือเดี๋ยว 137 คนละ AK ไว้ ไว้ AK ทหารพราน เร่งเลย เร่งเลยครับ ออกมาซะดีๆ ออกมา ออกมาครับ นี่ จัดการ นี่ สอง นี่ จัดการ ผมระวังหลังให้ โอเค ฝั่งนี้ยึดได้แล้ว ฝั่งนี้เป็นของเรา เราไปฝั่งนู้น โอเค หยุดไม่ได้หรอก ไม่มีทางหยุด ผมว่าต้องยึดทางนี้แหละ วันนี้ก็จะเป็นแบบอยู่พาร์ท 2 แค่สมรภูมินี้ก็พอ ขอดูแบตด้วย ตอนนี้เหลือ 40% AK AK ทหารพราน มีผมสองคนเลยเหรอ พูดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อะไรกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ทัก ทัก ทักบอก ทักบอก โอ้โห มาตั้งรับ ตั้งรับ เพราะว่าถ้าตั้งรับอะ มันจะเป็น โดน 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 เอ้า ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป คือขอแค่ตานี้ 180 ก็พอ M4 เหรอ M4 นี่มันไม่ถนัดมือ นี่ 1,500 โอเค ผมขอแบบสั้นก็พอ มันจะเป็นแบบสั้น ออกมาตุยเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะขอใช้วิธีแบบเสี่ยงตาย นะครับ ไปครับ ตอนเนี้ยได้ถึง 5 นาที ต่อสู้ครับ อีกสอง อีกสาม อะไรกัน ออกมากันเยอะแฮะ ไป จิงกดหัวไว้ จิงกดหัวไว้ ดีมาก ดีมากเพื่อน ปักป้อม ปักป้อม โอเค ดีมาก ดี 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 โอเค ออกมา ออกมา ออกมาดิ จัดการเลย A A B E E วันนี้เราก็จะขอแค่นี้อะ เพราะว่าแบบ มีแอปหมดเวลาหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอแบบลาไปก่อนนะเพื่อน ขอลาไปก่อนนะครับ คนที่ติดตาม วันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบง่ายๆ สั้นๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปละยิงปืนนะครับ วันนี้ก็ได้คลิปยิงปืนวันนี้ก็แบบได้ยิงได้เยอะอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแบบทำคลิปด้วยแหละ แต่ว่าจะขอยิงเพิ่ม วันนี้ก็เดี๋ยวใกล้จะจบถึงช่วงท้ายของคลิปแล้ว อะไรกันยังไม่ออกเลย ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะแบบฝากทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่ว่าจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมครับบ๊ายบายครับ